ออดอ้อนอ่อนหวาน งานเพลงสนุกน่ารัก แมงปอชนทิชา ชนอภิชาติ อัลบั้มคู่แท้เพลงทอง รับรองไว้แล้วทุกแผงนพพรซิโนโก คุณภาพแห่งเสียงเพลง ของแท้ของดีต้องมีโลโก้นพพรสีทองติดอยู่บนปก ภาคสองของสาวเมืองนนท์
ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา
สาวบางกลวยชุดที่สองของออนอรดี
ฝากตัวเป็นน้องยังไม่ต้อง เป็นแฟน
งานเพลงเสียงร้องรับรองดีเยี่ยมออนอรดีกับอัลบั้มสาวบางกลวย ทุกแผงแรงจริงนพพรซิโนโกคุณภาพแห่งเสียงเพลงของแท้ของดีต้องมีโลโก้นพพรสีทองติดอยู่บนปก
นกพญาไฟเล็ก นกกระลังหัวงอก
ลูกรู้ได้ยังไงเนี่ย
ผมเข้าไปคลิกในอินเทอร์เน็ตในห้องเรียน TOT IT School
ด้วยโครงการ TOT IT School ระยะที่ 3 แล้วการเรียนรู้ของเด็กไทยก็อยู่ใกล้แค่มือคลิก
เอาละครับ
ค่ะ
เวลาสำคัญที่สุดนะครับก็คือการประกวดรอบชิงชนะเลิศสุดท้าย
และสุดยอดในวันนี้นะคะก็จะได้เป็นแชมป์ของรายการแชมป์เยาวชนนะคะในปีพุทธศักราช 2548 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปพบผู้เข้าประกวดนะคะโดยเฉพาะน้องๆทั้ง 3 ทีมในวันนี้ทีม A ทีม B และทีม C นะคะเราไปทำความรู้จักกับท่านคณะกรรมการที่จะมาทำการตัดสินในวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะทีมแรกนั้น นั่นก็คือทีมโรงเรียนวัดธรรมจริยาภิรมย์จากจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
อาจารย์ผู้ฝึกสอนอาจารย์ปรีชาออกกิจวัฒน์และอาจารย์นิชพัฒน์เจียรนัยท่านผู้อำนวยการชัยอนันต์แก่นดีครับ
แล้ววันนี้เพลงที่ใช้ในการประกวดนั่นก็คือเพลงคนเริ่มมีความรักค่ะ
มันทรมานในหัว หัวใจ เก็บกลดเพียงไหน ใครน้องใครจะมาเล่น ความรักครั้งแรกแอบแทรกสุขใจซ่อนเร้น บอกยากหากใครไม่เป็น เช่นเราเขาคงอยาก ลองมันทรมานในใจเอ่ยใจเรา เมื่อยามใกล้เขา ใจของเราทุกทนมนมอง เพราะว่ารักใหม่ ที่เกิดจากใจใช่ ลอง ใครเล่าจะเลี้ยวและมองแม้เสี้ย หนึ่งคนสี่ห้องหัวใจ คนเริ่มจะมีความรัก เพิ่งจะประจักษ์ ว่ารักนั้นเป็นเช่น ไร บางครั้งมีสุขบางครั้งมีทุกข์สุขซ่อนภายใน มันร้อนรุ่มกลุ่มทนไม่ไหว คงขาดใจตายตายอย่างแน่นอน มันทรมานในหัวเอ่ยหัวใจ จะอยู่แห่งไหน ไกลแสนไกลภาพเธอคอยหลอน รักเขามากไป หัวใจถึงได้อาวรณ์ ยามกินหรือยามจะนอนห่วงหาอาทร ต้องนอน ละเมอ
ทีมที่2นั่นก็คือทีม
ลูกทุ่งวว โรงเรียนวชิระปราการวิทยาคมจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
และอาจารย์ผู้ฝึกสอนนะครับอาจารย์บุญเพ็งศรีจันทร์ครับและท่านผู้อำนวยการยงยุทธอินสำเภา
และวันนี้เพลงที่ใช้ในการประกวดสาวห้างโปรดทราบค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบคุณติ่มพบคุณสุภาพเชิญแถวหน้าเคาน์เตอร์ค่ะท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบแฟนใครหาฉันมารับแถวแถวหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ อยู่บ้านนอกฉันจบแค่ม.6 เลยบินเป็นนกมาอยู่กทม.อยู่ไปอยู่มาตัวละเท่าแมงปอทำงานข้างหอโลตัสทันสมัยก็อยากจะเป็นสาวพี่องค์พี่อาคอยพูดค่ะค่ะเสียงวันวัดหน้าใหม่ความสวยซับซ้อนฉันเลยทนทำใจ อยู่แผนกขายในฝ่ายสตอเรื่อยมา ลดกระหน่ำอีกแล้ว อย่าแตกแถวกันนะคะ ไม้ตีกอล์ฟของป้า นาฬิกาเมียน้อยเมียหลวงนั้นให้แหวนลอยสร้อยข้อมือของน้องเมีย นาทีทองนะคะเฮี ย เดี๋ยวหมดเวลาติ้งนอง ท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบคุณถึงพบคุณสุภาพเชิญแถวหน้าเคาน์เตอร์ค่ะท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบแต่ใครหาเชิญมารับแถวหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ อย่าพูดมั่งจังเสียงเนอเนออย่างนั้นสำเนียงบ้านฉันแม่ไม่ใช่ก็ไกลเคียงประชาสัมพันธ์หนุ่มหนุ่มคอยเรียกเพียงโอมและเพียงสวยเมื่อไรและน่าดู
ทีมที่ 3 ในวันนี้สาย C นะคะมาจากทีม BP Band ค่ะ นั่นก็คือโรงเรียนบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
อาจารย์ผู้ฝึกสอนนะครับ อาจารย์นาวินสวยงาม และท่านผู้อำนวยการรังสรรค์เถื่อนนาดีครับ
วันนี้เพลงที่ใช้ในการประกวดนั่นก็คือเพลงนักร้องบ้านนอกค่ะ
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มา คิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็ จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อายก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขารู้มันเจ็บในสวงไม่ หายไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟ
รางวัลชนะเลิศเป็นแชมป์ประจำปี รับทุนการศึกษา 30,000 บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรับทุนการศึกษา 20,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 2 รับทุนการศึกษา 10,000 บาท รางวัลนักร้องยอดเยี่ยม รับทุนการศึกษา 5,000 บาท
นกพญาไฟเล็ก นกกระลังหัวงอก
ลูกรู้ได้ยังไงเนี่ย
ผมเข้าไปคลิกในอินเทอร์เน็ตในห้องเรียน TOT IT School
ด้วยโครงการ TOT IT School ระยะที่ 3 แล้วการเรียนรู้ของเด็กไทยก็อยู่ใกล้แค่มือคลิก
สนุกอีกแล้ว อีแจ๋วยังอาย
แม่ครัวหัวไข่ แม่ครัวหัวไข่ ยินดีเป็นแฟนพี่ชาย ถ้าพี่กินละไข่ได้ทุกวัน
เร็วๆนี้
แรกมาจีบเจ้า หมาเห่าไล่กาดคนอาย ย้อนมากแห้งลาย มาดูจนขี้ข้านเฮา
งานเพลงใหม่ของแบงค์บุญชัย อายหมาหน้าบ้าน
เด็กแนวเด็กแนวเด็กแนว เด็กแนวเด็กแนวเด็กแนวมาลอยแฟนคอยไปแล้ว มาลอยแฟน
แบงค์บุญชัย อัลบั้มอายหมาหน้าบ้านงานเพลงเนียบเฉียบขาดทุกเพลง ทุกแผงวันนี้นพพรซิโลโก ของแท้ของดีต้องมีโลโก้นพพรสีทองติดอยู่บนปก
กันลอกบองเอ้ยบองกันลอกคำแม่ สำรมแท้สำรมแท้บองเอ้ย
ชุดที่สองของน้องใหม่เมืองชุมแพจีบหนุ่มเขมร
กันลอกบองเอ้ยบองกันลอกคำแม่ สำรมแท้สำรมแท้บองเอ้ย สาวหมอลำมียา
ดีเด็ดทุกลีลาและการร้อง น้องใหม่เมืองชุมแพอัลบั้มจีบหนุ่มเขมรกำลังดังมาแรงทุกแผงนพพรซิโลโก ของแท้ของดีต้องมีโลโก้นพพรสีทองติดอยู่บนปก
เห็นตาลตาลลม ใบแกว่งไกวเสียงคม ระงมทั่วทุ่งนา ดอก
วัฒนาอนันต์อัลบั้มหนุ่มป่าตาล
อนิจจากุ้งกุลาทำผิด โฉนดที่ดินที่เคยมีสิทธิ์
วัฒนาอนันต์กับงานเพลงคุณภาพหนุ่มป่าตาลฝากความหวานความไพเราะไว้แล้วทุกแผงนพพรซิโลโก ของแท้ของดีต้องมีโลโก้นพพรสีทองติดอยู่บนปก
นกพญาไฟเล็ก นกกระลังหัวงอก
ลูกรู้ได้ยังไงเนี่ย
ผมเข้าไปคลิกในอินเทอร์เน็ตในห้องเรียน TOT IT School
ด้วยโครงการ TOT IT School ระยะที่ 3 แล้วการเรียนรู้ของเด็กไทยก็อยู่ใกล้แค่มือคลิก
กลับเข้าสู่รายการแชมป์เยาวชนค่ะ นับจากวินาทีนี้เราจะทำการประกาศผลค่ะ ว่าใครจะเป็นแชมป์ของรายการแชมป์เยาวชนค่ะ
ก่อนอื่นนะครับขอเรียนเชิญคุณชัยพัฒน์เงินประเสริฐตัวแทนจากสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยขึ้นมอบเกียรติบัตรให้กับทั้ง3ทีมครับ ต่อไปนี้จะเป็นรางวัลการมอบตามความสามารถของการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับ รางวัลต่อไปนั้นจะเป็นรางวัลสำหรับครูฝึกสอนยอดเยี่ยมรางวัลครูฝึกสอนยอดเยี่ยมได้แก่ทีม
ลูกทุ่งววค่ะ โรงเรียนวชิรปราการวิทยาคมจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณชัยพัฒน์เงินประเสริฐจากสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยขึ้นมอบโล่เกียรติยศให้กับทีมลูกทุ่งววครับขอเชิญอาจารย์บุญเพ็งศรีจันทร์ครับ เป็นรางวัลเกียรติยศให้กับคุณครูผู้ฝึกสอนครับ ต่อไปเป็นรางวัลนักร้องยอดเยี่ยม ของรายการแชมป์เยาวชนประจำปี 2548 เป็นนักร้อง จากทีม
ร้องเพราะมากๆคนนี้นะคะให้คะแนนโรงเรียน
ครับ
วัดธรรมจริยาภิรมย์ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นนักร้องยอดเยี่ยมนะครับ ได้รับโล่เกียรติยศพร้อมทุนการศึกษาอีก 5,000 บาทนะครับ
1 ปีที่ผ่านมานะคะเธอสะสมคะแนนการร้องนะคะโดยจะมีท่านคณะกรรมการนะคะให้คะแนนนะคะดูมาแต่ละรอบแต่ละรอบตั้งแต่สัปดาห์เดือนจนกระทั่งวันนี้ค่ะรอบปีค่ะ
ครับแต่รางวัลต่อไปจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ทีม
เกินความคาดหมายนะคะ BP Band ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณพลพัฒน์อองเอี่ยมครับ รองประธานบริษัทนะครับจากบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์ขึ้นมอบถ้วยเกียรติยศพร้อมทุนการศึกษา 10,000 บาท รางวัลต่อไปผมจะประกาศเป็นรางวัลทีมชนะเลิศซึ่งถือเป็นสุดยอดแห่งทีม ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีม
ทีมไหนคะ ทีมไหน ทีมจากโรงเรียนวัดธรรมจริยาภิรมย์ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ มาจากจังหวัดสมุทรสาครครับ เป็นทีมยอดเยี่ยมแห่งปี และทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศได้แก่ทีมลูกทุ่งววครับ โรงเรียนวชิรประการวิทยาคมนั้นเป็นรองอันดับหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญคุณจิตราเงินประเสริฐจากบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์มอบถ้วยเกียรติยศพร้อมทุนการศึกษา 20,000 บาทให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทีมลูกทุ่งววจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ และสำหรับสุดยอดแห่งทีมครับของปีพุทธศักราช 2548 นั่นก็คือวงดนตรีลูกทุ่งมาตรฐานจะได้รับถ้วยเกียรติยศจากท่านนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยและดำรงตำแหน่งเป็นประธานบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์ขอเรียนเชิญคุณพนมนพพรขึ้นมอบถ้วยเกียรติยศพร้อมทุนการศึกษา 30,000 บาท
ให้กับทีมโรงเรียนวัดธรรมจริยาภิรมย์นะคะ
ถือเป็นเกียรติสูงสุดนะครับ ที่ได้รับถ้วยจากท่านนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยกราบขอบพระคุณคุณพนมนพพรครับ
กันหลอกบองเอ๋ยบองกันหลอกคำแม่ สำรำแท้สำรำแท้บองเอ๋ยสาวหมอลำมีอยากคิดเกยจะพอได้ไหมเอ่ยพอได้ไหมพี่ชาย รูปหล่อตาคมเมียงระมงเมยบ่มีหรือยังนอคนที่มันหมาย ถ้ายังไม่มีน้องขอพูดอย่างไม่อายเอาไหมพี่ชายมาเป็นแฟนสาวหมอลำ น้องพูดทำไม ก็ยังไม่ชัดเจนแต่เนียงใหญ่เมนเตนว่ารักคนผิวดำได้มาเป็นแฟนคงสุขแสนชื่นช่ำอย่าลืมสาวหมอลำเนียงละออละออ กันหลอกบองเอ๋ยให้รักจริงรักแท้อย่าลืมสาวชุมแพ คนนี้นั่นนอ ถ้าหากรักน้องอย่าลืมไปสู่ขอจะเตรียมใจไว้รอเพราะรูปหล่อกันหลอกขเม
และข่าวดีสำหรับปีหน้านี้นะครับท่านที่เป็นวงดนตรีแชมป์ของเรานั้นจะมีสิทธิ์ได้ออกอัลบั้มส่วนตัวเป็นของตัวเองพลาดไม่ได้กับรายการของเราครับ
ฟังกันให้ดี ค่ะ
ต้องขอขอบคุณไปยังสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยครับ
วันนี้ ค่ะ ขอบคุณบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์จำกัดค่ะ
ขอขอบคุณห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์อาณาจักรแห่งความสุขทุกครอบครัว
แล้วก็ MCC Hall ชั้น 4 The Mall บางแคแห่งนี้นะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่เราได้ทำการถ่ายทำกันที่สำคัญค่ะขอบคุณไปยังคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะที่ติดตามชมรายการแชมป์เยาวชนของเรามาด้วยดีเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนคงต้องจากลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะต้องลงไปแสดงความยินดีนะคะ
ครับเอาละครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับวงดนตรีลูกทุ่งมาตรฐานในระดับมัธยมปลายในรายการแชมป์เยาวชนสวัสดีครับ
แชมป์เยาวชนสวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ตรวจสอบกับทางด้านของดัชนีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปิดตลาดอย่างไม่เป็นทางการกันก่อนนะครับล่าสุดนั้นยังคงปรับเพิ่มขึ้นประมาณ 13 จุดด้วยกันดัชนีนั้นอยู่ที่ 760 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายในขณะนี้ถล่มทลายเช่นเคยครับกว่า 36,000 ล้านบาทสำหรับหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดใน 5 อันดับแรกนั้นปรากฏว่า TPI ยังคงเป็นอันดับที่ 1 นะครับปรับลดลงไป 20 สตางค์ด้วยกันเคลื่อนไหวที่ 8 บาท 40 สตางค์ปตท. 244 บาทครับปรับเพิ่มขึ้นล่าสุด 4 บาทตามติดด้วยทางด้านธนาคารไทยพาณิชย์ SCB ปรับเพิ่มขึ้นล่าสุด 50 สตางค์ครับอยู่ที่ 59 บาทและธนาคารกรุงเทพ 119 บาทล่าสุดเคลื่อนไหว 2 บาทครับและ TMB หรือธนาคารทหารไทยปรับเพิ่มขึ้น 15 สตางค์ล่าสุดซื้อขายที่ 5 บาท 20 สตางค์ส่วนทางด้านตลาดหลักทรัพย์ MAI นั้นก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันครับ 0.60 จุดมาอยู่ที่ 160 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายในขณะนี้ 62 ล้านบาทเช่นกันต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ 16:30 น.สดจากห้องค้าครับ สวัสดีครับนี่เป็นอีกวันหนึ่งนะครับถ้าจะนับเป็นเรื่องของวันทำการนี่ก็คือ 5 วันทำการติดต่อกันที่ดัชนีหุ้นไทยยังคงมีการปรับฐานและโดยเฉพาะยิ่งมูลค่าการซื้อขายนั้นแทบจะไม่ตกลงไปเลยนะครับโดยเฉพาะล่าสุดในขณะนี้กว่า 36,000 ล้านบาทมุมมองที่จะเกิดขึ้นกับการลงทุนในวันพรุ่งนี้น่าสนใจทีเดียวครับว่าแรงซื้อที่ยังคงโถมเข้าใส่ตลาดหุ้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มสำคัญนั้นจะมีทิศทางรูปแบบนั้นไปได้ยาวนานและไกลแค่ไหนการลงทุนที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะเพดานสูงสุดที่ไปที่ 762 จุดนั้น นักวิเคราะห์มองกันอย่างไรในวันพรุ่งนี้ ติดตามกับทางด้านของคุณจักริดเจริญเมธาชัยครับ ท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจหลักทรัพย์ของบล.ฟินันซ่าสดจากอาคารสินธรพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณจักริดครับ
สวัสดีครับคุณบัญชาครับ
เป็นอีกวันหนึ่งที่ดัชนีหุ้นไทยยังคงมีภาวะกระทิงต่อเนื่องนะครับ วันพรุ่งนี้จับเส้นทางกันแล้วเนี่ยยังคงเป็นเช่นนี้ไหมครับ
ครับนอกจากจะเป็นตลาดภาวะกระทิงแล้วเนี่ยต้องบอกด้วยนะครับว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยตัว indicator นะครับที่เป็นตัวนำตลาดในช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือตัว TPI เนี่ยแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีการปรับลดลงมาค่อนข้างมากนะครับส่วนทางกับดัชนีโดยทั่วไปเนี่ยแต่ตลาดเองเนี่ยเมื่อมีการ take profit ลงมาเนี่ยแต่ก็มีแรงรับซื้อกลับตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงมองว่าตลาดในระยะสั้นเนี่ยค่อนข้างมีเสถียรภาพนะครับ แต่เนื่องจากตลาดเองเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาตลอด 5 วันทำการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนักลงทุนที่มีกำไรแล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการ take profit ออกมานะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราคาดครับว่าแม้ว่าดัชนีเนี่ยจะสามารถผ่าน 760 จุดไปได้ในวันนี้เนี่ยนะครับแต่ขึ้นไปเนี่ยก็คงจะมีแรงส่งที่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อจำกัด